ผมก็เลยจะร้องปีใหม่นี้
เฮ้ยน่ารักจังเลยซ้อจะขึ้นเวทีแล้วนะคะ
ปู่เป็นแม่มดไหม
ขอให้มีความสุขมากมายนะครับมีความสุขหลายๆพี่น้องโอ้สุข
ปู่ฤาษี
ปู่เป็นแม่มดไหม
ดีแล้วก็ความสนุกสนานหน้าเวทีนะครับวันนี้แอนอรดีเพิ่นโชว์ในสูตรของใจอ่อน
ปู่เป็นแม่มดไหมคะ ปู่เป็น
น่ารัก
กับเอาโชว์ของตัวเองมา 2 ชั่วโมงเต็มๆลำเลืองอาจจะเลิก
แม่มดไหมจ้าก่อน จ้าก่อน จ้าก่อน จ้าปู่
จ้
แน่แต่
สวัสดีปี
า
ว่าก็อยากให้พี่น้องเด้อเด้อหาฟังลำเลืองนะครับเพราะว่าวันนี้เจ้าภาพจ้างมา
ใหม่ค่ะพูดก่อน สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
2 วงเลยคิวเดียวโอเค
ปีใหม่
อามิตาพุทธ
ทีเดียว2 วงนะครับ ทำความเข้าใจกับพี่น้องปรับเพื่อพี่น้องที่ต่อสิให้ฟังลำอาจสิเดินแน่จักหน่อยว่าเป็นหยังดอกทั้งบ้านของสิฮอด 9 โมงเช้าสิบ่มีผู้ใดว่าตัว
คนที่จะบอกว่ารักกลัวแม่มดเหรอ พูดหน่อยพลอยกลัวแม่มดและพูดว่ารักตลอดไปมองหาอยู่ คนที่จะไม่ไม่มี
พี่น้องที่อยู่หอด9 โมงตอนนั้นย่านแต่หลวงพ่อไหลพระข้างก่อน
อ๋อ Jingle Bell เหรอ Jingle Bell เอ๊ะยังนี่
สาธุเด้อกราบนมัสการหลวงพ่อในสถานที่เพิ่น
เอ๊ะนั่นนี่ไม่ใช่แม่มดที่ไหนอะลูก Jingle Bell เหรอ
ที่ระฆัง9 โมง
ย่านการเมืองแบบ
บ่แม่นเด้
ย่านลิ้นย่าน
อันย่านที่แม่ข่อยแล้วอยากอายเมื่อบ้านนะ
คนที่จะไม่ไปไหน
ปฏิว่าฟังล่ำเรื่องเก้าโมงจบเรื่องแล้วพระ
จะร้ายจะไม่เถียงกัน
<laughs>
นะครับมื้อนี้สิรับฮอด9 โมงเด้อ
แม่ลูก
ใส่ผู้ใดสิอยู่ฮอด9 โมงแม่มีบ่
แต่งหน้าเหมือนแม่เลยขอบคุณ
เอา ป้า สารคามมีคนมักย่องคือกันหลายอยู่ตัว
วันนี้มีหัวด้วย
ดังงูอ่ะ
นะครับพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับเบิร์การแสดงมือ2 วงพี่น้องต้องความเข้าใจนะครับแอนอรดีเพิ่นก็สิโชว์เต็มที่คือกันประมาณ2
คือ คืออด คืออดเอาออกได้เห็นไหม
ชั่วโมงเต็มๆแล้วก็มีน้องยูโรด้วยนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วงนี้บ่ให้พี่น้องเสียเวลาครับเสียง
แม่มดแม่มดได้ อะไรผลไม้อะไร อ้าวไหนไหน ไหน
มาแล้วค่ะ
ตบมือต้อนรับ เอา
เอา
บอกแห้งๆแม่บอกแห้งๆคนบ้านเดียวกันเดาใจกันออกตัวนะฮะปรบมือต้อนรับเอาลูกไผ่เอาหลานไผ่พี่น้องเด้อเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองหนองแคนคุณแอนอรดี
มาแล้วค่ะ ซ้อออกแล้ว มาตอนนี้ยังทันนะคะทุกคน
น้องพลอยอย่าง่วงนะ หนูต้องออกไปแสดงกับพ่อกับแม่นะไปร้องเพลงนะ พ่อสัมภาษณ์นี่หนูต้องพูดนะ พูดเสียงดังๆนะลูก
<laughs> กำลังติวลูกเพื่อนพี่น้อง ติวลูกแล้ว
เราคุยกันแล้วใช่ไหม
ต้องออกไปอย่างนี้นะคะ ต้องพูดแบบนี้นะคะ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 เพิ่นว่า บอกลูกเพิ่นอยู่
ตอนเข้าอย่างเดียว
<laughs> สอนเข้าอย่างเดียวเอา รอชมนะคะทุกคน
บอกว่า